คุณพ่อบอกว่าหนูเป็นนักกีฬา หนูต้องอดทนค่ะ
นักกีฬาจะต้องมีความเพียรและก็ความอดทน มีจิตใจที่มุ่งมั่นและ ต่อสู้กับอุปสรรคได้ดีครับ การที่คนเราจะสำเร็จได้ ก็ต้องผ่านอุปสรรค การจะทำงานสำเร็จได้ ก็ต้องมีความมุ่งมั่น มีความเพียร
ในหลวงเป็นต้นแบบให้หนูในเรื่องของความเพียรค่ะ
มีความรู้สึกว่า ท่านไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคที่ท่านเดินทางไปถิ่นทุรกันดารเพื่อให้ประชาชน ได้มีความสุขครับ ผมรู้สึกปลาบปลื้มยินดีที่ได้เกิดมาเป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน